คลิปนี้มาดูผลงานนักเรียน การแข่งขันประติมากรรม ระดับชั้นประถมศึกษาปีที่ หนึ่งถึงสาม งานศิลปหัตถกรรมนักเรียน ของเขตพื้นที่การศึกษาประถมศึกษาสกลนครเขต สาม นักเรียนแต่ละทีมฝีมือเก่งมากๆครับ